ผมนพพลเหลืองทองนารา จังหวัดพิษณุโลกพรรคเพื่อไทยคนพรหมพิรามครับ ท่านประธานครับวันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นวันที่สองนะครับของการพิจารณาร่างงบประมาณประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าในวาระที่หนึ่งนะครับ ผมเองแม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บนะครับแต่ก็ด้วยความตั้งใจนะครับแล้วก็ อยากที่จะมาสะท้อนนะครับถึงปัญหาเอ่ออยากจะมาสะท้อนถึงการจัดงบประมาณเนี่ยนะครับของรัฐบาลที่ ไม่ครบถ้วนไม่ถูกต้องไม่ตรงจุดนะครับแล้วก็ไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยได้นะครับโควิดเนี่ยนะครับ เป็นประเด็นหนึ่งที่ถือว่าสำคัญมากในปัจจุบันนี้ รัฐบาลนั้นมีความล้มเหลว ตั้งแต่การ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการรักษาการจัดหาหรือแม้แต่การเยียวยานะครับหลังจากที่เกิดโควิดแล้วก็หลังจากที่โควิดไปแล้วนะครับ แต่มีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่วันนี้เนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยครับประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับ ก็มีความเสี่ยงนะครับแล้วก็เป็นภัยที่น่ากลัวไม่แพ้กับโควิดเลยนะครับนั่นก็คือว่าในส่วนของ การประกอบอาชีพโดยเฉพาะอาชีพเกษตรกรรมนะครับ ท่านครับ ตอนนี้พี่น้องในภาคเกษตรนั้นเนี่ยนะครับความเป็นความตายเนี่ยไม่แพ้โควิดแล้วครับ นะครับถ้าไม่ได้รับการแก้ไขนะครับได้ไม่รับการช่วยเหลือเนี่ยนะครับ พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับ เป็นตายเอ่อก็เที่ยวนี้แหละครับนะครับ เอ่อการจัดสรรงบประมาณนะครับผมเองเนี่ยนะครับเท่าที่ได้ดูการจัดสรรงบประมาณของรัฐบาลชุดนี้นะครับซึ่งมีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ ท่านเองได้จัดทำงบประมาณเนี่ยนะครับเอ่อมาแล้วเนี่ยเจ็ดปีแปดปีนะครับใช้เงินไปหลายสิบล้านล้านนะครับแล้วก็มี เป้าหมายมียุทธศาสตร์หลายอย่างทั้งแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาตินะครับที่จะต้องทำให้สอดคล้องนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจในฉบับที่สองนะครับซึ่งจะหมดในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ปีนี้นะครับ ได้มีการวางเป้าหมายนะครับ โดยเฉพาะทางบ้านภาคเกษตรเนี่ยนะครับว่า พื้นที่ทางชลประทานเนี่ย จะต้องมีการเพิ่มขึ้นเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่นะครับกี่แสนไร่นะครับที่ต้องเพิ่มเติมนะครับมีน้ำนะครับที่ต้องกักเก็บเนี่ยนะครับเพิ่มเติมอีกเท่าไหร่นะครับ แต่ผลปรากฏว่าในสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับตลอดระยะเวลาที่ท่าน รัฐบาลของท่านประยุทธ์เนี่ยนะครับได้จัดทำงบประมาณเนี่ย ไม่ได้จัดทำแล้วสอดคล้องนะครับแล้วก็ตรงไปตามเป้าตามแผน นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยุทธศาสตร์ น้ำก็ดีนะครับยี่สิบปีหรือแม้แต่ ยุทธศาสตร์ของการพัฒนาประเทศนะครับฉบับที่สิบสองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ ท่านไม่สามารถที่ทำให้บรรลุเป้าหมายนะครับได้ตามนั้นเลยทั้งทั้งที่เม็ดเงินเนี่ยที่ท่านใช้ไปเนี่ยนะครับเป็นเม็ดเงินมหาศาลท่านครับ อย่างกรมชลประทาน พื้นที่ในบ้านเราเนี่ยนะครับสามร้อยยี่สิบเอ็ดล้านไร่เนี่ยนะครับ เป็นพื้นที่ที่สามารถทำการเกษตรได้เนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านไร่ และไอ้หนึ่งร้อยห้าสิบล้านเนี่ยมันก็มีแค่หกสิบแค่นั้นครับหกสิบล้านไร่ที่จะสามารถพัฒนา ไปในระบบชลประทานได้ แต่นับเรื่องเนี่ยสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้าตั้งแต่ตั้งกรมคลองเนี่ยนะครับคือกรมชลประทานสมัยนี้แหละครับ มาถึงปีนี้แล้วเนี่ยนะครับพื้นที่ชลประทานทั้งหมดเนี่ยเพิ่งทำสำเร็จไปแค่เกินครึ่งมานิดนึง ไอ้เกินครึ่งตรงนี้นะครับคือสามสิบสอง สามสิบเอ็ดล้านไร่เนี่ยนะครับแต่อย่าหวังว่า ไอ้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยในสามสิบเอ็ด สามสิบสองล้านไร่ที่เขียนไว้เนี่ยนะครับว่าเป็นพื้นที่ของในระบบชลประทานเนี่ยนะครับพัฒนาแล้วเนี่ย จะสามารถใช้ นะครับ พื้นที่เนี่ยนะครับ เ, อ่อเพื่อความอุดมสมบูรณ์เนี่ยนะครับในระบบชลประทานให้กับเกษตรกรได้ทั้งหมดนะครับจะเหลือเพียงแค่ยี่สิบแปดล้านไร่แค่นั้นเองนะครับที่สามารถจะใช้ได้แต่อีก สี่ห้า ล้านไร่เนี่ยนะครับแม้จะอยู่ในเขตชลประทานเนี่ยนะครับแต่ รัฐบาลก็ไม่ได้จัดเงินงบประมาณเนี่ยลงไปนะครับดูแลทำให้ในส่วนนี้นะครับบกพร่องถือว่าบกพร่องมากนะครับเพราะว่าอุตส่าห์ลงทุนในเม็ดเงินทั้งหลายเนี่ยนะครับทำพื้นที่ชลประทานเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับแต่ว่าการใช้ประโยชน์นั้นเนี่ย ก็ยังใช้ประโยชน์ได้ไม่สมบูรณ์นะครับท่านครับแต่ผลปรากฏว่า ใน เอาตอนเนี้ยนะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยหกสามเนี่ยนะครับ หกสี่ต่อกันตรงช่วงนี้นะครับผลปรากฏว่าอัตราการเพิ่มของ พื้นที่ในระบบชลประทานเนี่ยนะครับ ได้แค่เพียงหลักหมื่นหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย กับงบประมาณปีปีหนึ่งเนี่ยนะครับที่ได้มีการจัดสรรลงไปเนี่ยนะครับของเฉพาะกรมชลประทานเนี่ยหกเจ็ดหมื่นล้านเนี่ยนะครับถือว่า ไม่สมประโยชน์เลยแล้วก็ ถือว่าเป็นการใช้เม็ดเงินที่ ไม่ไม่ไม่ได้มีการพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเองก็อยากจะขอที่จะ บอกไว้ณที่นี้เลยนะครับว่า ผมเนี่ยนะครับที่พูดอย่างนี้ผมไม่ได้ว่าข้าราชการเป็นหลักนะครับ ผมว่า ทางรัฐบาลเนี่ยแหละครับ เพราะว่า ราชการเนี่ยที่ผมได้สดับตับฟังมาเนี่ยนะครับ แต่ละคนก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยนะครับมีประสบการณ์มานะครับพยายามที่จะเสนอปัญหา นะครับแล้วก็ผ่านเป็นตัวงบประมาณเข้าไปแต่พอถึงแล้วเนี่ย รัฐบาลก็มีนโยบายในการจัดทำงบประมาณเนี่ยนะครับ อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยจนสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่ทางคนที่ภาคผู้ปฏิบัติเนี่ยอย่างข้าราชการในกรมเนี่ยนะครับกรมชลเนี่ยต้องการจะไปทำเพื่อสนองปัญหาเพื่อจะไปแก้ปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถจะแก้ไขได้ตามนั้น คลองชลประทานนะครับระบบชลประทานเนี่ยนะครับ ผมเองอยากจะบอกทางรัฐบาลนะครับว่า ไอ้พื้นที่ที่ท่านบอกว่าพัฒนาเป็นเขตชลประทานแล้วเนี่ยนะครับ ท่านอย่าหลงอย่าลืมเขา การจัดงบประมาณเนี่ยนะครับจริงการเดินหน้าเนี่ยการขยายเขตชลประทานเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับนะครับผลประโยชน์นะครับให้พี่น้องเกษตรกรนั้น ได้ลืมตาอ้าปากได้แต่ว่าท่านเล่นทำเดินไปข้างหน้าและแถมเดินไปก็เดินไป ไม่ได้ตามเป้าหมายนะครับส่วนในข้างหลังท่านทิ้งเลย ท่านเชื่อไหมครับว่ามันมีโครงการหลายๆอย่างนะครับที่เป็นความผิดพลาดนะครับของทางการสำรวจออกแบบนะครับจนวันนี้เนี่ยนะครับเอาอย่างในเขตพื้นที่ผมเนี่ยนะครับที่อำเภอพรหมพิรามนะครับกับอำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับ มีการขุดประตูน้ำนะครับชื่อว่าแม่น้ำอ้อมเนี่ยนะครับ ทำไปแล้วเนี่ยสิบกว่าปีละ สูงกว่า ระดับที่ควรจะเป็นถึงสองเมตรเพราะฉะนั้นน่ะดันน้ำเท่าไหร่เนี่ยนะครับต้องปล่อยน้ำมันแทบจะหมดเขื่อนสิริกิติ์ละมั้ง แล้วก็เขื่อนนเรศวรบ้านผมเนี่ยปิดบานไว้น้ำถึงยกระดับเพื่อจะเข้าคลองตรงนั้นได้ แต่ผลปรากฏว่างบประมาณก็ไม่เคยได้รับจัดสรร นะครับแล้วพื้นที่ละแวกนั้นเนี่ยนะครับที่จะได้ผลประโยชน์จากตรงเนี้ยนะครับ เป็นจำนวน นับหมื่นไร่ เพราะว่าในอำเภอพรหมพิรามเนี่ยมีพื้นที่เกษตรกรรมถึงห้าแสนไร่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเองเนี่ยก็อยากจะให้รัฐบาลเนี่ย นะครับ ได้พิจารณานะครับในการที่จะ การจัดสรรงบประมาณเนี่ยให้มันรอบคอบกว่านี้แต่ตัวผมคนหนึ่งแล้วครับก็ เป็นเฉกเช่นเดียวกับหลายๆท่านนะครับที่ได้พูดมาทั้งสองวันก็คือว่าไม่สามารถที่จะรับ งบประมาณนะครับในวาระที่หนึ่งนะครับของรัฐบาลในฉบับนี้ได้เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยไม่สมประโยชน์ไม่คุ้มแล้วก็ผิดทิศผิดทางนะครับ พูดถึงนะครับ ปัญหาหลายอย่างโดยเฉพาะท่านด้านการเกษตรเนี่ยเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ที่จริงเนี่ยนะครับรัฐบาลนี้เนี่ยอยู่กันมาเนี่ยยาวนานเจ็ดปีแปดปีเนี่ยนะครับถือว่ามีโอกาสมากกว่ารัฐบาลอื่นๆ แต่ทำไมไม่เอาบทเรียนนะครับไม่เอาปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่งมันซ้ำซากอยู่นั่นเนี่ยได้หยิบขึ้นมาแก้ ผมว่าการจัดทำงบประมาณแบบนี้เนี่ยนะครับมันไม่ถูกต้องแล้วก็ ไม่สามารถที่จะยังประโยชน์สุขให้กับพี่น้องประชาชนได้ ท่านรัฐบาลครับ ผมว่าพอแล้วมั้งครับ กับเจ็ดปีแปดปีกับสิ่งที่ท่านบริหารมานะครับเพราะว่าในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยนะครับ เป็นการสูญเสียเม็ดเงินโดยที่ ผมก็ใจหายเพราะผมเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ก็ต้องเสียภาษีนะครับเพราะนั้นในเมื่อเป็นเจ้าของภาษีแล้วเห็นคนที่เอาภาษีเรานะครับไปทำนั่นทำนี่เนี่ยแล้วไม่สมประโยชน์เนี่ยผมเองก็ไม่ไม่อยากให้แล้วครับพูดกันตามตรงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับในงบประมาณ ในวาระที่หนึ่งนะครับของงบประมาณปีหกห้าเนี่ยนะครับผมเอง ไม่สามารถที่จะ รับในวาระหนึ่งนะครับรับหลักการของงบประมาณนะครับ ของรัฐบาลชุดนี้ได้กราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ